สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อ สวัสดีกันตอนแลงทุกคน ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือตอนห้าโมงแลงเนาะ แล้วพี่พี เอฟ ซี รับชมคลิปวิดีโอนี้กันตอนจักโมง คอมเมนต์บอกได้เด้อทุกคน เรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ก็บ่ได้มีอีหยังหลายทุกคน เป็นคลิปที่น้องลี่เองไปเลื่อนมาเจอมาอยู่ใน TikTok เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เลยว่ารวบรวมมาอยากให้ทุกคนได้เห็นนำกันเนาะ เพราะน้องลี่เองเชื่อว่าบางคนก็บ่เล่น TikTok นะ ถ้าบ่เล่น TikTok ถ้าบ่เล่น TikTok ก็บ่ค่อยสิได้เห็นภาพอีหยังแบบนี้จังซี่นะเนาะทุกคนเนาะ แล้วน้องลี่เองก็เลยไปรวบรวมมาทุกคน ถ้าผู้ใดเล่น TikTok กะสิเห็นคลิปนี้ที่กำลังเป็นกระแสไวรัลอยู่ณตอนนี้ก็คือคุณครูเพิ่นเต้นกับนักเรียนแล้วเต้นขาเดียวทุกคนกำลังดังแฮงทั้งอยู่ในไทยและก็อยู่ในลาวเนาะทุกคนเนาะดังขนาดเลย ตอนคลิปที่แล้วน้องลี่เองบอกว่าบ่ค่อยเห็นครูลาวเต้นเนาะทุกคนเนาะก็แม่นก็บ่ค่อยเห็นแท้แต่ว่ามาเห็นเต้นเพลงนี้เนาะแต่ว่าน้อยแฮงทุกคนเนาะน้อยแฮงที่สิเห็นเนาะก็สิมีเด้ก็สิมีแต่น้อยเนาะ แล้วอีกคลิปหนึ่งที่แบบเปิดโลกให้น้องลี่เห็นก็คือเป็นคลิปที่บ่เคยขึ้นฟีด TikTok น้องลี่เลยทุกคนเป็นคลิปที่วันไหว้ครูทุกคนแล้วนักเรียนกับคุณครูเพิ่นมาเต้นนำกันมาเฮ็ดคอนเทนต์นำกันทุกคน แล้วเพลงไหว้ครูหั้นนะเพิ่นก็ปรับเป็นเวอร์ซันใหม่เป็นเวอร์ซันที่มันแดนขึ้นน่าเต้นขึ้นสินะเนาะปกติเพลงไหว้ครูหั้นก็สิซึ้งๆอย่างสินะเนาะทุกคนเนาะแต่อันนี้เพิ่นเปลี่ยนทุกคนเปลี่ยนเป็นเวอร์ซันแดนเนาะนักเรียนกะกับคุณครูก็พากันมาเต้นเนาะ <laughs> โอเคฟ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันทุกคนคลิปนี้น้องลี่เองรวบรวมมาหลายแฮงเนาะทุกคนเนาะเป็นคลิปที่คุณครูเพิ่นเต้นกับนักเรียนเนาะทุกคนเนาะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปวิดีโอที่น้องลี่เองรวบรวมมากันทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กันเนาะแล้วคลิปที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้ก็คือเพลงนี้ทุกคนเพิ่นสิพากันเต้นขาเดียวแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ
เฮ้ย ไม่ใช่เป็นก็ธรรมดาผมเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้ผมมาเป็นสตาร์
เด็กน้อยเต้นได้เกือบทุกคนณตอนนี้นะเนาะทุกคนเนาะ แล้วคลิปต่อมาทุกคนคลิปนี้บ่ค่อยเห็นขึ้นฟีดเลยเนาะทุกคนเนาะ ที่เต้นอยู่บ่แน่ใจว่าเป็นนักเรียนหรือเป็นคุณครูเด้อทุกคนแต่ว่า เห็น โอ้น่าจะเป็นคุณครูนะทุกคนเนาะ โอ้ยนักเรียนชอบใจขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะ ครูผู้นี้เราเห็น จากคลิปที่แล้วนี่เด้แล้วเนาะทุกคนที่น้องลี่เองนำเสนอไป จากคลิปที่แล้วเนาะพ่อเต้นเก่งขนาดเลย แล้วนักเรียนนะพากันมากขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะ โอ้แอลดีขนาดเลย แอลดีขนาดเลยเนาะ คลิปต่อมาทุกคน คุณครูคนนี้ก็เห็นจากเห็นจากคลิปที่แล้วนี่เด้แล้วเนาะทุกคนเนาะ แล้วมาเบิ่งอีกคลิปนี้ความจริงตอนที่เปิดเพลงนี้นะน้องลี่เองต้องได้เว้าเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามัน มันติดลิขสิทธิ์เนาะมักติดลิขสิทธิ์ขนาดเลยเนาะ แล้วคลิปของคุณครูนี่นะทุกคนเพิ่นชื่อครูวุ้นเนาะทุกคนเนาะคลิปแต่ละคลิปน่ะดังขนาดเลยทุกคนเพิ่นมักเต้นกับนักเรียนเนาะเต้นแบบนี้แหละนักเรียนเพิ่นแต่ละคนก็คือแบบเต้นเก่งขนาดเลย เต้นเพลงฟ้ารักพ่อเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> โอ้แล้วดังขนาดเลยเด้ นี่นี่ทุกคน บ่คิดว่าคุณครูเพิ่นสิมาเฮ็ดอีหยังแบบนี้สินะเนาะทุกคนเนาะ นี่มักถ่ายคอนเทนต์แบบนี้กับนักเรียนเนาะทุกคนเนาะซึ่งเป็นอีหยังที่นักเรียนมักสุดๆเลย น้องลีบอกเลยเนาะถ้าครูมักถ่ายคอนเทนต์อย่างซี้นะนักเรียนมักสุดเด็กน้อยน่ะเขาเจ้ามักถ่ายคอนเทนต์เด้ <laughs> เพลงนี้ก็ดังแฮงอยู่ในช่วงปีกายเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดเป็นทรงเท่ๆเนาะดังแฮง นี่นี่ทุกคน
ด้วยแรงหวังแรงศรัทธาด้วยกายและใจถวายเป็นสู้ทุกนาที ไม่ได้เลยตอนไหวครู
คลิปเมื่อกี้นี่แหละทุกคนที่น้องลี่เองบอกว่าเป็นกระแสที่น้องลี่เองบ่ค่อยได้เห็นเนาะ แล้วมามาอีกคลิปนี้ทุกคนเป็นมาเบิ่งคลิปที่คุณครูเพิ่นฟ้อนงามแด่เนาะทุกคนเนาะแล้วเราค่อยไปเบิ่งคลิปตลกอีก ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่คุณครูเพิ่นฟ้อนทุกคน แล้วครูผู้นี้น้องลี่เองจื้อได้ว่าความเพิ่นฟ้อนงามค่ะได้ออกข่าวทุกคนนะปีกายนี้บ่จื้อบ่ผิด ตอนนั้นน้องลี่เองก็ได้เอาคลิปเพิ่นมานำเสนอเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ถ้าจื้อบ่ผิดนะ ฟ้อนงามเนาะ เพิ่นเป็นครูสอนฟ้อนเนาะ เพิ่นเป็นครูสอนฟ้อน วันไหว้ครูเนาะโอ้ ยันยันเพลงติดลิขสิทธิ์ทุกคน นี่คลิปแนวนี้นะทุกคนที่น้องลี่เองบ่ค่อยได้เห็น ที่ระดับคุณครูระดับอาจารย์สิมาเต้นแนวนี้กับนักเรียนที่น่ะทุกคน วันไหว้ครูได้นี่แล้วเพิ่นมาถ่ายคอนเทนต์แบบนี้กับนักเรียนทุกคน แล้วบ่แม่น TikTok ของคุณครูเป็น TikTok ของนักเรียนเอง น่าจะไปขอให้คุณครูเพิ่นมาลิ้นนำเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งเป็นอีหยังที่น่าฮักขนาดเลยน้องลี่เองคิดว่าเนาะ นี่แล้วเต้น <laughs> เนาะ นี่ ไหว้ครูแล้วเหลือไหว้แม่เธอว่าซั่น อันนี้น่าจะเป็น TikTok ของคุณครูเนาะ คลิปต่อมาทุกคนเป็นคลิป ดัง คลิปนี้คลิปดัง เต้นง้อครูทุกคน เพลงนี้ดังแฮงอยู่ในช่วงหนึ่งเนาะ ที่เขาเจ้าพากันเต้นง้อแฟนตัวเองเนาะแต่นี่นักเรียนบอกว่าเต้นง้อครู <laughs> ครูงอนและเต้นง้อครู
ด้วยแรงหวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายใจถวายเป็นสู้ทุกนาที
ไหว้ครูสองห้าหกเจ็ดขับขี่ปลอดภัยทุกคนนะคะวสันทุกคน เอากงรถมาไหว้ครู หมวกกันน็อกมาไหว้ครูแล้วก็เครื่องสำอาง ทุกคน <laughs> ซึ่งคลิปแนวนี้นะบ่ค่อยได้เห็นเลยได้อยู่อยู่ในแพลตฟอร์มอื่นๆ ทุกคนสิเห็นแต่อยู่ TikTok เนาะ โอ้ หมายถึงว่าถ้าหากวันไหว้ครูนี้เฮาสิเฮ็ดอีหยังก็ได้แม่นบ่ไปให้คุณครูนี่ อันนี้คุณครูมักสวยมักงาม เอาเครื่องสำอางไปให้ อันนี้จากผู้ชายกะเอากงรถ <laughs> ไปให้
ด้วยแรงให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายใจถวายเป็นสู้ทุกนาที
ต้องสนิทกับครูส่ำใดนี่นะทุกคนจึงพาคุณครูมาเต้นแบบนี้ได้ นี่คลิปนี้เป็นคลิปที่น้องลี่เองมากที่สุดเลย
ให้สิทธิ์ถึงฝั่ง
โอ้ไหว้ครูปีสุดท้ายของมอต้นเนาะทุกคนเนาะ แล้วเบิ่งผ่านไหว้ครู คุณครูเมื่อกี้นี้ทุกคนเต้นกับนักเรียนอีกแล้วเนาะ คือแบบเต้นเก่งแหงนะครูผู้นี้คือแบบเต้นเก่งแหงๆนะทุกคน เพิ่นชื่อว่าครูวุ้นเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดอยากไปเบิ่ง TikTok เพิ่นก็สามารถไปได้เด้อ ครูพละโรงเรียนอื่น ไม่รู้แต่ครูพละโรงเรียนนี้เต้นได้ว่าซั่นทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคุณครูเด้อคุณครูเพิ่นเต้นอยู่ทางกลางเนาะข้างๆกะเป็นนักเรียนเนาะทุกคนเนาะพานักเรียนเต้น เต้นเพลงลืมฮูดซิป ดังแฮง อย่าให้เด็กห้องนี้ได้รวมตัวกันว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เต้นเป็นเนาะสิให้น้องลี่เองไปเต้นแบบนี้เต้นบ่เป็นเด้ทุกคน อันนี้เมื่อรถเมื่อรถแห่ผ่านหน้าโรงเรียน หน้าที่ครูต้องทำก็คือ เต้น เต้นแม่ห้างมหาเสน่ห์เนาะ อันนี้ก็เป็นคุณครูนะทุกคนที่เพิ่นเต้น ที่เพิ่นเต้นแล้วเพิ่นล้ม โอ้ยเอ็นดูเนาะทุกคน อ๋ออันนี้เป็นปีใหม่เนาะทุกคน สวัสดีปีใหม่ เต้นให้น้องๆเบิ่งว่ะ <laughs> บ่ค่อยเห็นอหย่างแบบนี้เลย นี่เพลงนี้ก็ดัง ดังแฮงณช่วงนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็เลยว่าต้องได้รวบรวมมาให้เบิ่งนำกัน คุณครูเพิ่นเต้นกับนักเรียนเนาะ โอ้เต้นน่าจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนเนาะ เต้นเพลงส่วนน้องมาซ้อนมอไซค์ว่าซั่นทุกคน วันเด็กเนาะในเต้นในวันเด็ก <laughs> ถ้าอยู่บนเวที Energy บ่ปานใดเนาะ คนอยู่ข้างล่างก็เลยว่าต้องได้บูสต์ <laughs> เพลงนี้ดังแฮงเมื่อสี่ปีก่อนเนาะทุกคนเนาะ
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vấn vương trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly anh bơ.
เป็นจั่งใดกันเด้ พี พี เอฟ ซี หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ มี พี พี เอฟ ซี ผู้ใดที่กำลังเป็นอาจารย์หรือกำลังเป็นคุณครูอยู่บ่เนาะ เคยมีโมเมนต์อีหยังแบบนี้กับนักเรียนอยู่บ่ทุกคน ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อเนาะ ซึ่งน้องลี่เองอยู่ TikTok ทางฝั่งลาวเฮานี่บ่ค่อยได้เห็นอีหยังแบบนี้เลยทุกคน ส่วนหลายก็สิเห็นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นเต้นแบบนี้กับนักเรียนสินะ อยู่ลาวเฮาก็อาจจะมีแต่ว่าน้อยเนาะทุกคนเนาะ อาจจะมีแต่น้อยที่สิเห็นมุมอีหยังแบบนี้จังซี้นะ นอกจากว่าคนที่เพิ่นมักเต้นเป็นคุณครูที่มักเต้นจังซี้เนาะก็อาจสิมีแด่น้องเลงเห็นคนหนึ่งบ่เนาะที่เคยขึ้นฟีด TikTok มาเพิ่นชื่อว่าครูโจโจ้นี่ล่ะเนาะ ที่เพิ่นมักเต้นกับนักเรียนลงอันนั้นน้องเลงก็เบิ่งว่ามันน่าฮักเนาะทุกคนเนาะน่าฮักดีแดะน้องเลงคิดว่าน่าฮักดี แล้วนักเรียนน่ะสิรู้สึกผ่อนคลายขนาดเลยเมื่อได้ได้เรียนกับได้เรียนแล้วก็ได้เฮ็ดกิจกรรมกับครูจังซี้นะ ซึ่งการพามาเต้น TikTok นี่มันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งเดะถ้าหากคุณครูก็มักแล้วนักเรียนก็มักจังซี้นะ คือจั่งน้องปานนะทุกคนน้องปานเป็นคนที่แบบมักเต้นสุดๆเลย มักเต้นลง TikTok สุดๆเลยเนาะเพียงแต่น้องยังบ่ได้เฮ็ดเนาะทุกคน คืออยู่คือจั่งอยู่เรือนจั่งซี้นะแล้วน้องก็มักเต้น เวลาเราเปิด TikTok ไปได้ยินเพลงที่มันเป็นกระแสน้องก็สิเต้นซี้นะทุกคน ถ้าหากเจอคุณครูมักเต้นน้องปานก็อาจสิมักไปนำเนาะทุกคนเนาะ แต่ถ้าถามน้องลี่เองน้องลี่ถ้าหากเป็นครูสิพานักเรียนเต้นแบบนี้บ่ก็ก็คือสิบ่ <laughs> ก็คือสิบ่เนาะทุกคนเพราะว่าน้องลี่เองเป็นคนบ่ค่อยมักเต้นอิหยังแบบนี้เนาะมักเบิ่งคนอื่นเต้นบ่มักเนาะแต่ตัวเองบ่ค่อยบ่ค่อยเต้นอิหยังแบบนี้ซี้นะเนาะ แล้ว พี พี เอฟ ซี เดมีผู้ใดที่เป็นคุณครูเคยพานักเรียนเต้นบ่เนาะก็คอมเมนต์บอกได้ในคลิปวิดีโอนี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วคลิปที่น้องลี่เองบอกว่าบ่ค่อยได้เห็นขึ้นฟีดเลยก็จะเป็นคลิปที่อ่าเป็นเพลงแดนซ์เป็นเพลง บุญคุณครูหั่นน่ะทุกคน เป็นเพลงที่เพิ่นเปิดในวันไหว้ครูหั่นน่ะเนาะ คือจั่งแนวนี้น่ะบ่ค่อยเห็นขึ้นฟีดเด้
แรงศรัทธาด้วยกายและใจถวายเป็นสุขทุกนาที
อันนี้น่ะบ่ค่อยขึ้นฟีด TikTok น้องลี่เลยหากะสิมาเห็น จากมื้อนี้ทุกคนจากที่ไปค้นมาแล้วค่อยเห็นเนาะ แล้วพี่พี เอฟ ซี ได้เห็นคลิปวิดีโอแบบนี้ จากสิใดแดละบ่เนาะ ถ้าหากได้มาเห็นจากบ่อนนี้เป็นครั้งแรกอะคอมเมนต์บอกได้เด้อทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สบายดีสวัสดีเด้อ